สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับ กับ footballcrazy1shop นะครับ วันนี้จะเป็นตัว Adidas นะครับโคปานะครับ แต่เป็น Adidas Copa ไซส์เล็กๆนะครับไซส์ 225 นะครับ 4 UK นะครับ ซึ่งไซส์นี้จะไม่มีขายในบ้านเรานะครับ ต้องสั่งนำเข้ามาเท่านั้นนะอ่ะตัวนี้มาดูกันนะครับ ตัวเล็กๆนี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็แบบโคปาปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ แต่ไซส์มันเล็กลง นะครับ เหมือนตัวของผู้ใหญ่ จะเรียกผู้ใหญ่ได้ไหม เพราะมันไม่ได้แบ่งว่าเป็นของเด็กนะครับ แต่มันเป็นไซส์ 225 4 UK 4.5 US นะครับ ก็จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับ นะ ชุดปุ่มก็เหมือนกันเนี่ยจะมีเบอร์นี่ 4 4 ตัวนี้จะเป็นหมายถึง UK นะครับ 4 UK แต่เป็น US ก็ 4.5 US นะครับ 36เศษ2ส่วน3ตัวนี้ก็รู้ๆกันก็จะประมาณโอเวอร์อยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 นะครับ แล้วแต่เท้าของแต่ละคนนะครับ ความบาน ความยาวนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น Made in Germany นะครับ นี่ บัสเห็นไหมครับ Made in Germany นะครับ ใครเท้าเล็กๆ อยากใส่โคปาก็สอบถามได้นะครับ นะนี่ หนังจิงโจ้นะครับ นี่นะครับ โคปา นะครับ แถบ3ขีดนะครับดำขาวคลาสสิกนะครับนี่ ดูไว้เป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อใคร เด็กๆรุ่นใหม่อยากจะใส่โคปามั่งนะครับนะ นี่ ไอตัวนี้ไว้เล่นสนามแข่งนะครับ สนามดินสนามหญ้าปกตินะครับหญ้าเทียมมันจะเล่นได้ไหมก็เล่นได้นี่แหละ นะครับ นะรองเท้าคลาสสิกนะครับ คลาสสิกตลอดกาลใส่ยังไงก็ไม่ตกยุคนะครับ อ่ะ นะครับดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวเลือกนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับ วันนี้ขอไปลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ